ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับ 9 ลายมือนะครับ ที่จะได้จับเงินล้านนะครับ ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มรู้จักลายมือที่จะได้จับเงินล้านนะครับ ลายมือแรกกันเลยนะครับ ลายมือแรกนะครับ ลายมือของท่านผู้ใดนะครับ ที่มีเส้นวาสนานะครับ กำเนิดมาจากบริเวณแถวเนินจันทร์นะครับ ในส่วนบริเวณนี้ก็คือเนินจันทร์นะครับ ลายมือท่านผู้ใดนะครับ ที่มีเส้นวาสนานะครับกำเนิดมาจากเนินจันทร์นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีสัญลักษณ์รูปตาตะแกรงนะครับ ที่เกิดขึ้นที่เนินอาทิตย์ หรือว่าใต้นิ้วนางนะครับ รูปตาตะแกรงในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะหมายความว่านะครับ ท่านผู้นั้นนะครับ จะได้จับเงินล้าน หรือจะมีเงินทอง อันเนื่องมาจากการได้รับความสำเร็จนะครับ ทั้งในทางด้านธุรกิจ การค้า การขายหลายชนิดไปพร้อมๆกันนะครับ ต่อมานะครับ ลายมือท่านผู้ใดนะครับ ที่มีเส้นพุธนะครับ แต่ว่าปลายของเส้นพุธนี้นะครับ เกิดโค้งโน้มเอียงมายังเนินอาทิตย์นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะหมายความว่าท่านผู้นั้นจะได้จับเงินล้านนะครับ อันเนื่องมาจากการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับ แถมก็ยังท่านผู้ที่มีลายมือแบบนี้นะครับ จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นที่สูงอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ลายมือที่จะได้จับเงินล้าน ลายมือที่3นะครับ ลายมือท่านผู้ใดที่มีเส้นชีวิต ห่างออกไปจากเนินศุกร์นะครับ ห่างออกไปจากเนินศุกร์นะครับ แล้วก็วิ่งมาอยู่ที่เนินจันทร์ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีเส้นอาทิตย์ที่กำเนิดมาจากบริเวณแถวเนินจันทร์นะครับ ในส่วนของบริเวณนี้ก็คือเนินจันทร์นะครับ ถ้าใครมีลายมือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะหมายความว่า ท่านผู้นั้นจะได้รับความสำเร็จ และจะได้จับเงินล้าน ด้วยอันเนื่องมาจากนะครับ การทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เช่นนะครับ การนำเข้าส่งออกสินค้าไปต่างประเทศครับ ต่อมานะครับ ลายมือท่านผู้ใดนะครับ ที่มีเส้นอิทธิพลนะครับ หรือว่าเส้นพฤหัสนะครับ ที่เกิดขึ้นมาจากแถวบริเวณของเนินศุกร์นะครับ ในส่วนนี้ก็คือของเนินศุกร์นะครับ แล้วก็มีเส้นอิทธิพลนะครับกำเนิดมาจากเนินศุกร์นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีสัญลักษณ์รูปดาว หรือว่าสัญลักษณ์รูปดอกพิกุลนะครับ กำเนิดเกิดขึ้นที่ปลายเส้นอิทธิพลนะครับ ถ้าท่านผู้ใดนะครับมีลายมือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะหมายความว่า ท่านผู้นั้นจะได้รับความสำเร็จจะได้จับเงินล้านอันด้วยมาจากความทะเยอทะยานที่สูงของตน และความสามารถฉลาดหลักแหลมที่จะนำพาชีวิตของตนนั้นนะครับ ขึ้นไปการเป็นมหาเศรษฐีได้ในที่สุดครับ และลายมือที่จะได้จับเงินล้านลายมือต่อมานะครับลายมือท่านผู้ใดนะครับที่มีเส้นวาสนานะครับกำเนิดมาจากบริเวณแถวเนินจันทร์นะครับ ในส่วนบริเวณนี้ก็คือเนินจันทร์นะครับ แล้วก็มีเส้นวาสนานะครับกำเนิดมาจากเนินจันทร์นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับก็มีเส้นอาทิตย์นะครับกำเนิดมาจากเส้นวาสนานี้นะครับแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีลายมือลักษณะแบบนี้ก็จะหมายความว่า ท่านผู้นั้นนะครับจะร่ำรวยเงินทองจะได้จับเงินล้านนะครับอันเนื่องมาจากการทำธุรกิจใดๆก็ตามมีหนำซ้ำนะครับแถมยังจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงที่ดีอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับลายมือท่านใดนะครับที่มีเส้นอาทิตย์กำเนิดมาจากแถวบริเวณของเนินจันทร์นะครับ ในส่วนนี้ก็คือเนินจันทร์นะครับ ท่านผู้ใดนะครับที่มีเส้นอาทิตย์กำเนิดมาจากเนินจันทร์แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นแตกแยกออกจากเส้นอาทิตย์หลักนี้นะครับไปยังเนินพุธบ้างนะครับ แล้วก็แตกแยกไปยังเนิน เสาร์บ้างนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ใดมีเส้นอาทิตย์แบบนี้นะครับก็จะหมายความว่าท่านผู้นั้นจะได้รับความสำเร็จในหลายๆด้านครับ และจะได้จับเงินล้านมีเงินมีทองมากมายมั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัตินะครับ อันเนื่องมาจากนะครับความรู้ความสามารถที่สูง และมีธุรกิจการค้าใหญ่โตครับ ลายมือที่จะได้จับเงินล้านแบบต่อมานะครับลายมือท่านผู้ใดที่มีเส้นอาทิตย์นะครับ ที่เกิดมาจากแถวบริเวณของเนินจันทร์นะครับ ในส่วนนี้ก็คือเนินจันทร์นะครับ แล้วก็มีเส้นอาทิตย์นะครับที่กำเนิดมาจากบริเวณของเนินจันทร์แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นไฟเล็กๆนะครับเกิดข้างเส้นอาทิตย์นี้นะครับ หรือว่าเส้นหลักนี้นะครับ เป็นเส้นเล็กๆนะครับที่เกิดข้างเส้นอาทิตย์หลักนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะหมายความว่าท่านผู้นั้นนะครับ จะสามารถหาเงินหาทองได้หลากหลายทางนะครับ ดวงท่านผู้นั้นจะได้จับเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอนนะครับอันเนื่องมาจากความสามารถในการทำธุรกิจหรือกิจการงานได้หลากหลายอย่างครับ ก็เลยทำให้บุคคลนั้นมีโอกาสได้เงินมาจากหลายทางครับ ต่อมานะครับ ลายมือท่านผู้ใดที่มีเส้นวาสนานะครับ เกิดขึ้นมาจากบริเวณของปลายเส้นชีวิตนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับ แล้วก็มีเส้นวาสนานะครับ เกิดขึ้นที่จุดนี้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เกิดขึ้นคู่ขนานไปกับเส้นวาสนาหลักนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเส้นวาสนาเส้นรองเส้นนี้นะครับ ก็กำเนิดมาจากเนินศุกร์นะครับ ในส่วนนี้ก็คือเนินศุกร์นะครับ ถ้าใครมีเส้นวาสนาสองเส้นแบบนี้นะครับ ก็จะหมายความว่านะครับ ท่านผู้นั้นจะร่ำรวยมั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุขนะครับ จะมีเงินมีทองนับแสนนับล้านอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ก็อันเนื่องมาจากนะครับ ความอดทนอุตสาหะ ความบักบั่นพยายามของตนนะครับ แถมยังจะได้รับการสนับสนุนจากเหล่าญาติพี่น้องอีกด้วยครับ ต่อมานะครับ ลายมือของท่านผู้ที่จะได้จับเงินล้าน ลายมือที่ 9 ลายมือสุดท้ายแล้วนะครับ ลายมือท่านผู้ใดนะครับ ที่มีเส้นวาสนานะครับกำเนิดมาจากบริเวณของเนินจันทร์ ในส่วนนี้ก็คือเนินจันทร์นะครับ ที่มีเส้นวาสนากำเนิดมาจากเนินจันทร์แบบนี้ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีเส้นที่แยกออกจากเส้นชีวิตนะครับ วิ่งขึ้นไปแตะกันกับเส้นวาสนาหลักนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับ ถ้าท่านใดมีลายมือเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะหมายความว่าท่านผู้นั้นจะได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงาน และจะร่ำรวยเงินทอง จะมีเงินแสนเงินล้าน มีทรัพย์สมบัติอุดมสมบูรณ์อันเนื่องมาจากนะครับ ความพยายามอดทนต่อสู้พัฒนาธุรกิจขึ้นมาจนได้ดีครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 9 ลายมือที่จะได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับ ไม่ทราบว่าท่านใดบ้างนะครับ ที่มีเส้นลายมือเหมือนกับที่ 9 ลายมือนี้นะครับ ที่ผมได้บอกหรือมาอธิบายไว้ในคลิปนี้บ้างไหมครับ ยังไงท่านใดมีบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับ ก่อนจากกันผมก็ขอฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ